บอย ปกรณ์เล่านาทีขอเฟย์พรปวีณ์เป็นแฟน หนุ่มบอยบอกว่าแม้จะเรียกแฟนได้เต็มปาก แต่การกระทำสำคัญที่สุดค่ะ เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่น่าจับตามอง เพราะเป็นคู่ที่น่ารักสุดๆสำหรับบอย ปกรณ์ ฉัตรบริรักษ์และเฟย์พรปวีณ์ นิรสิงห์ที่ตอนนี้ความรักกำลังไปด้วยดี แฮปปี้สุดๆ หลายคนก็รอลุ้นว่าเมื่อไหร่ทั้งคู่จะตกลงใช้คำว่าแฟนกันสักที ซึ่งหนุ่มบอยก็ได้ออกมาบอกประมาณว่า ไม่ได้ซีเรียสหรือโฟกัสมาก ปล่อยให้เป็นไปตามเวลา เป็นไปตามธรรมชาติ และแน่นอนว่าทั้งใจมีสาวเฟย์คนเดียว ส่วนทางด้านสาวเฟย์นะคะ ก็บอกว่าหนุ่มบอยชอบออนขอกำลังใจ ส่วนตัวมองว่าสถานะไม่ใช่เรื่องสำคัญ แค่นี้ก็แฮปปี้แล้ว เพราะมีความเป็นผู้ใหญ่ปรึกษาได้ ส่วนทางครอบครัวก็แฮปปี้ค่ะ แถมทั้งคู่ค่ะยังอวดรูปคู่หวานๆมาให้ได้เห็นกันตลอดในช่วงนี้ หลังจากลุ้นกันมานานนะคะ ในที่สุดค่ะหนุ่มบอย ปกรณ์ ก็ได้ประกาศผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวว่า มิถุนาแล้วมีแฟนแล้วด้วยอ่ะแฮชแท็กไม่คล้องจองแต่คล้องใจ พร้อมกับโพสต์รูปคู่สุดมุ้งมิ้งนะคะทำเอาเพื่อนๆพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับค่ะ ต่างเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาแซวกันเยอะมากเลยนะคะ และล่าสุดค่ะหนุ่มบอย ปกรณ์นะคะ ได้เผยกับทางนายเอนเตอร์เทนเล่าถึงนาทีโมเมนต์ที่ขอสาวเฟย์พรปวีณ์เป็นแฟน หนุ่มบอยเล่าว่า จริงๆก่อนจะประกาศสถานะออกสื่อได้ตกลงกันมาสักพัก แต่ไม่มีจังหวะได้บอก ซึ่งบรรยากาศการขอเป็นแฟนก็ง่ายๆ ไม่ได้เตรียมตัวใดๆ โดยเป็นจังหวะที่กำลังรออาหารอยู่ ก็ขอเป็นแฟนเลย ส่วนตัวมองว่าเรื่องแบบนี้ไม่จำเป็นต้องมีบรรยากาศอะไรมากมาย เป็นเรื่องของความรู้สึก ซึ่งตอนบอกบอยพูดกับเฟย์ว่า เป็นแฟนกันไหม ตัวเฟย์ตอนแรกก็งงๆนิดหน่อย แต่ก็ตอบโอเค ซึ่งรูปที่โพสต์ลงแบบมุ้งมิ้งหยิกแก้ม จับคางกัน ก็ไม่เกี่ยวกับวันขอเป็นแฟน เพราะรูปดังกล่าวเนี่ยถ่ายไว้นานแล้ว แถมหนุ่มบอยนะคะยังเผยต่ออีกว่า แม้จะเรียกว่าแฟนได้เต็มปากแล้ว แต่เป็นแค่คำพูดไม่ได้สำคัญมาก เพียงแต่พอเป็นแฟนแล้วมีผลกับความรู้สึกก็มากขึ้น แต่ก็ยังคงความเรียบง่ายไว้เหมือนเดิม แม้ที่ผ่านมาจะไม่ค่อยยอมเรียกใครว่าแฟนง่ายๆ เพราะเป็นเรื่องของความพร้อมของทั้งคู่ ไม่มีใครอยากกัก แต่เป็นจังหวะมากกว่า ที่ผ่านมาไม่ได้ใช้คำว่าแฟนมานาน ก็รู้สึกดี เพราะพอเป็นแฟนแล้วเดินไปไหนก็รู้สึกมั่นใจ สบายใจมากยิ่งขึ้น ส่วนคำเรียกแทนกันก็ยังเป็นบูบูเหมือนเดิม และตั้งแต่เรียกสาวเฟย์ว่าแฟนก็โดนแซวขึ้นเรื่อยๆ คนรู้จักก็ทักมาแซว ส่วนเดอะแก๊งคนดีที่ไหน ยังไม่มีทักมาส่วนตัว ตอนนี้เรียกแฟนได้เต็มปากแล้ว ต่อไปนี้น่าจะเห็นหนุ่มบอยคลั่งรักมากกว่านี้อีกนะคะ